สวัสดีค่ะไทรเกาหลีเราก็มีนะคะ จัดทรงพุ่มคริสต์มาส อันนี้สูงเท่าไหร่ ความสูง
มีตั้งแต่
สอง
เมตรห้าสิบถึงสองเมตร
สองเมตร มีตั้งแต่เมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะคะ
สองเมตร
สองเมตรห้าสิบเนาะ และสองเมตรห้าสิบราคาอยู่ที่พันสี่ร้อย เราส่งทั่วสระแก้วนะคะ ส่งทั่วสระแก้ว ไม่ส่งฟรีนะคะ ขอน้ำมันนิดหน่อย เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะ และเรามีเยอะนะคะ มีเยอะค่ะ มีเยอะ มีทุกไซส์ นะคะ มีทุกไซส์ค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ กว่าจะเลี้ยงได้นานมาก กว่าจะได้ทรงนะคะ กว่าจะจัดเขาทรงเข้าเข้าที่เนาะ แล้วก็มีเฟื่องฟ้านะ มีเฟื่องฟ้าสวยมาก เฟื่องฟ้าของเราไม่ใช่เฟื่องฟ้าธรรมดานะคะ เป็นบอนไซเฟื่องฟ้าค่ะ อันนี้ไทรเกาหลีต้นเล็ก เนาะ ไทรเกาหลีต้นเล็ก บอนไซ เฟื่องฟ้าค่ะ ไซส์นี้ขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะคะ ไม่แพงนะคะ ถ้าได้ยอดหรือได้จำนวนเราก็ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีบางอย่างนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ยอดเราก็ไม่ได้ส่งฟรีนะคะ แต่ส่งค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ เฟื่องฟ้าสวยมาก เขาเป็นบอนไซ เราเลี้ยงแบบบอนไซนะคะ กระถางเขาก็สวยนะ เราเลี้ยงแบบบอนไซ นะคะ อันนี้ อันนี้นางดอกเพิ่งโรยไปเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมไอ้กระถาง อันนี้ช้อนเงินช้อนทองบอนไซขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ หกร้อยห้าสิบนะคะ หกร้อยห้าสิบทุกไซส์ค่ะ กว่าจะเลี้ยงได้ไซส์นี้อย่างนี้เนาะ ก็นานเหมือนกัน ดูดูเฟื่องฟ้าต้นนี้นะคะ บอนไซ สวยไหมคะ สวยค่ะ สวยอยู่คนเดียวอีกแล้วมั้งนี่ <laughs> บ่นอะไรมาลี <laughs> มีทุกอย่างถามมาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มา